สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำเคล็ดลับดีๆ อีกเช่นเคยที่เกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดเงิน หรือการที่จะทำให้เรานั้นสามารถได้รับความมั่งคั่งแบบรวดเร็ว ได้รับความสุขหรือสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราปรารถนาแบบรวดเร็ว และเราอยากได้สิ่งนั้นแต่มันมีอะไรกันที่มันฉุดขาเราไว้อยู่ หรือมันปิดกั้นความมั่งคั่งร่ำรวยของเรา วันนี้จะนำ3 checklist ที่จะทำให้คุณนั้นสามารถเช็คดูซิว่า เอ๊ะ เราติดแบบไหน คนรวยหรือคนมั่งคั่ง เขามีอะไรที่ทำให้เขานั้นสามารถได้รับเงินได้รับเป้าหมายที่เขาต้องการ สิ่งที่เตือนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนี้ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ และสามารถเช็คมันได้นะคะ ว่ามันจะทำให้เรานั้นสามารถได้รับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า อย่างแรกเลยข้อแรกเลยนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อ หลายคนเคยรู้ไหมคะว่าสิ่งที่มันเป็นตัวกำหนดตัวตนของเรา สิ่งที่มันกำหนดเงินในกระเป๋าของเราทำให้เราได้เราเป็นเรามีในสิ่งที่เราเป็นอยู่นี้ เพราะความเชื่อที่เรามีอยู่ ความเชื่อของแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน จึงทำให้หน้าตาชีวิตทางการเงิน หน้าตาของรูปแบบของความมั่งคั่งร่ำรวยของแต่ละคนแตกต่างกัน เพราะความเชื่อที่มีของแต่ละคนและแต่ละด้าน ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเงิน ความเชื่อของคนรวยนั้นเป็นความเชื่อที่ไม่เหมือนคนทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น เขาเชื่อว่าเขาสามารถรวยได้ เขาเชื่อว่าเขาสามารถทำได้ แม้ความจริงตรงหน้าจะมองดูว่าเขาไม่สามารถจะร่ำรวยได้ แต่เขาเชื่อลึกๆภายในความเชื่อมันจึงเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นเสาเข็มของบ้าน เสาเข็มของชีวิตว่าเราจะมีความเชื่อแบบไหน อย่างแรกให้คุณเช็คความเชื่อของคุณก่อนเลย ว่าคุณมีความเชื่อที่ถูกต้องไหม แล้วความเชื่ออะไรเหรอที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง ความเชื่อที่คนรวยเขามี แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร เราศึกษาประวัติของคนรวย เราเรียนรู้ เราอ่านหนังสือ เราฟัง mindset ของคนรวย เราก็จะได้แนวคิดหรือวิธีการความเชื่อของเขา ว่าเขามีความเชื่อแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การมองคนรวยด้วยกัน หรือการที่เขามีความคิดอะไรใหม่ๆ คำพูดที่เขาเปล่งออกมา หนังสือที่เขาเขียนออกมา คุณสามารถไปอ่านหรือไปศึกษาความเชื่อเหล่านั้นได้ แล้วอ่านซ้ำๆซึมซับซ้ำๆ แล้วนำมาทำเป็นความเชื่อของตัวเอง ด้วยการเรียนรู้มันเป็นวิธีการที่แสนง่ายที่คนรวยเขาทำแบบนี้เช่นกัน ในเรื่องของความรวยนั้นมันมีศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเขาได้กล่าวไว้แล้วว่าใครที่รู้เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วปฏิบัติตามทุกคนสามารถรวยได้ ไม่ว่าจะเป็นคนแข็งแรงคนอ่อนแอ คนอยู่ประเทศไหนคนสีอะไรทุกคนสามารถร่ำรวยได้ถ้าทำตามสูตรหรือทำตามหลักของความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแรกนั่นก็คือความเชื่อนะคะอย่างที่สองที่มันเป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้เราดึงดูดเงินได้หรือมันทำให้เราดึงดูดเงินได้นั่นก็คือนิสัยค่ะคุณรู้ไหมคะว่านิสัยเป็นตัวสำคัญมากๆกันเลยทีเดียวว่าเปรียบเสมือนอุณหภูมิของความรวยถ้าเป็นห้องห้องหนึ่งก็เป็นเหมือนแอร์เครื่องหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าคุณร้อนคุณหนาวคุณรวยคุณจนก็เพราะนิสัยของเราเริ่มง่ายๆนิสัยการออมหรือนิสัยการใช้จ่ายเงินเดิมทีนั้นเธอไม่เคยรู้หรือไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของนิสัยอย่างมากจึงทำให้เรานั้นมีหน้าตาทางการเงินแบบที่เราไม่ต้องการแต่วันนี้เรารู้แล้วว่านิสัยมันคือสิ่งสำคัญแล้วนิสัยอะไรล่ะมันจะทำให้เรานั้นกลายเป็นเศรษฐีไม่ว่าจะเป็นการออมการลงทุนการเรียนรู้การมีความมุ่งมั่นการโฟกัสนิสัยที่เป็นบวกทุกอย่างมันคือนิสัยที่เศรษฐีดึงดูดเงินล้านนิสัยที่เศรษฐีเขาทำกันไม่ว่าจะเป็น mindset เป็นอะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดเป็นนิสัยถ้าหลายคนบอกว่าฉันอยากเปลี่ยนแปลงนิสัยมันเป็นเรื่องยากไหมมันเป็นเรื่องไม่ยากแต่ให้คุณเริ่มจากทีละนิดวันนี้เริ่มจากที่ความคิดก่อนเพราะความคิดมันนำไปสู่ความรู้สึกแล้วความรู้สึกของเราต่างๆมันนำไปสู่การกระทำแล้วการกระทำของเรามันกลายเป็นผลลัพธ์กลายเป็นชะตาชีวิตของเราวันนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากเปลี่ยนหน้าตาของเราอยากเปลี่ยนหน้าตาทางการเงินชีวิตของเราเราเริ่มจากที่ความคิดนั่นคือสิ่งที่สองที่มันเป็นตัวฉุดรั้งที่ทำให้เราดึงดูดเงินได้หรือดึงดูดเงินไม่ได้นะคะอย่างที่สามนั่นก็คือในเรื่องของการลงมือทำค่ะถ้าวันนี้เราอยากร่ำรวยเราอยากรวยขึ้นจากเดิมเราอยากมีอยากเป็นอยากทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการแต่เราลงมือทำไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการวันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยในเรื่องของลดความอ้วนซึ่งเตือนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้เรียนรู้เรื่องนี้ว่าถ้าอะไรก็ตามที่เราต้องการเราต้องทำให้มันสอดคล้องกับเรื่องนั้นถ้าเราทำสิ่งใดที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการมันมีคำคำหนึ่งหรือประโยคนึงของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ว่ามีแต่คนเสียสติเท่านั้นที่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆซ้ำๆแต่ทุกวันก็คาดหวังผลลัพธ์ ภายนอกแบบใหม่ซึ่งหมายความว่าเราทำแบบเดิมแต่เราหวังว่าเราจะเป็นแบบใหม่เราทำแบบเดิมแต่เราคาดหวังว่าเราจะร่ำรวยเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะว่าเรากำลังอยู่ ในรูปแบบของคนเสียสติคือทำแบบเดิมโดยที่ไม่เปลี่ยนแล้วคาดหวังอะไรใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างนี้แน่นอนค่ะว่าต่อให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดปรมาจารย์ที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนใหม่ได้เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือว่าสิ่งที่ทำให้คุณสามารถดึงดูดความมั่งคั่ง หรือมันเป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าหรือได้เป้าหมายเนี่ยมันมี 3 อย่างด้วยกันที่คุณจะต้องเช็คอย่างแรกความเชื่อของคุณที่คุณมีต่อเงินต่อคนรวยต่อสิ่งแวดล้อมต่อความสัมพันธ์ต่อความรักการงานของคุณอย่างที่2นิสัยที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันมีนิสัยอะไรบ้างถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองคุณจะเห็นว่าคุณมีนิสัยแบบไหนถ้าเรามีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนิสัยไม่ลงมือทำนิสัยคิดลบนิสัยที่ไม่ดีอยู่ในตัวเยอะแน่นอนค่ะว่ามันจะทำให้เรานั้นไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้แล้วก็อย่างที่3ก็คือในเรื่องของการลงมือทำถ้าวันนี้เราลงมือทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของเราเราก็จะไม่สามารถได้ในสิ่งที่เราปรารถนาสำหรับวันนี้เตือนเชื่อว่าเคล็ดลับนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะสำหรับใครที่กำลังเรียนรู้พัฒนาตัวเองเตือนสรุปและย่อมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะว่านี่มันคือประโยชน์สำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเตือนนะคะก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดติดตามได้นะคะแล้วเราจะนำเคล็ดลับดีๆทางด้านการงานการเงินความสัมพันธ์มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วเราเติบโตไปพร้อมกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ